ร้องไห้ จนไม่มีน้ำตา รักเรา คงไม่คืนย้อนมา เสียใจ วันที่เธอนั้นลา ก็ร้องไป มันไม่มีอะไรจะดีขึ้นมา เมื่อรักกัน มันช่างดีเหลือเกิน ก็เลิกกัน กลายเป็นคนมางเมิน ทุกวัน เคยมีเธอร่วมเดิน ก็รู้ดี ว่าวันนี้คงจะไม่มีเธอ ก็รู้และก็เข้าใจว่าวันนี้คงต้องทำใจวันพรุ่งนี้คงไม่มีเธอแล้วใช่ไหม เข้าใจแต่ทำไม่ได้จริงๆบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้บอกวิธีที่ทำให้ไม่เสียใจต้องหยุดรักเขาได้ยินไหม เข้าใจแต่ทำไม่ได้ เรื่องความรักมันจบแล้วคงไม่เข้าต้องมีคนร้องไห้คำว่ารักเรามันหมดความหมายเข้าใจ แต่ทำไม่ได้จริงๆ